สวัสดีค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 4 นะคะ จะขอนำเสนอการทำใบงานของโครงการค่ายวิชาการบูรณาการในหัวข้อ อยู่อย่างปลอดภัยในยุคโควิด ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนลองเตรียมใบงานของค่ายในวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งอยู่ในหลังแบบฝึกหัดวิชาวิทย์นะคะ เอามาดูพร้อมๆกันนะคะ คำชี้แจงค่ะนักเรียน หน้าตาของใบงานเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนออกแบบของเล่นของใช้ที่คิดว่านักเรียนทำได้ พร้อมบอกวิธีใช้งานหรือวิธีเล่นมาพอเข้าใจ เน้นนะคะ ให้นักเรียนออกแบบเท่านั้นนะ ออกแบบลงไปในกระดาษในกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ ออกแบบโดยยึดหลักประหยัดหาได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัย อย่าลืมเขียนชื่อชิ้นงาน ออกแบบวาดรูปนะคะ วาดรูปชิ้นงานของนักเรียนที่นักเรียนออกแบบนักเรียนจะออกแบบอะไร เขียนอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็วิธีใช้งาน มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรก ชื่อชิ้นงานกล่องใส่หนังสือจากอาหารเช้านะคะ ในกรอบนักเรียนก็วาดรูปแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้กล่องอาหารเช้าซีเรียลนะคะ ไม้บรรทัด กรรไกร กาวสี ส่วนวิธีใช้งานนั้นก็เอาไปใส่หนังสือใส่ใบงานใส่ของใช้ส่วนตัวเป็นต้นนะคะ ไปรับชมชิ้นงานต่อไปนะคะ ชื่อชิ้นงานนะคะ อันนี้เป็นจานกระดุม อุปกรณ์ค่ะ มีลูกโป่ง กาวลาเท็กซ์ กระดุมหลายสีหลายขนาดนะคะ เอามาใช้กาวลาเท็กซ์เป็นตัวยึดนะคะ เรียนมีลูกโป่งเรียนก็เป่าลูกโป่ง แล้วก็ทากาวลาเท็กซ์สักครึ่งลูกแล้วนักเรียนก็ติดกระดุม วิธีใช้งานคือเขาใช้ใส่เครื่องประดับใส่ของกระจุกกระจิกที่มีน้ำหนักไม่มาก อาจจะกระดาษโน้ต พวงกุญแจนะคะ รับชมชิ้นงานต่อไปนะคะ อันนี้ชื่อชิ้นงาน หุ่นยนต์ที่รัก เด็กๆผู้ชายคงชอบ อุปกรณ์ก็จะมีขวดน้ำพลาสติก พร้อมฝากาวลาเท็กซ์ สีสำหรับพ่นนะคะ วิธีใช้งานเขาก็ใช้เล่น นี่เราก็เอาไปแปลงร่างได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ อันนี้ ใช้ภาษาบ้านๆเลย ชื่อชิ้นงานไม้ไอติม สารพัดประโยชน์ อุปกรณ์ ไม้ไอศครีม กาว ของตกแต่ง เช่น โบ เทป สี แล้วแต่นักเรียนนะคะ วิธีใช้งานก็คือไว้ใส่เครื่องเขียนใส่โทรศัพท์ ไม่ยากนะคะอันนี้ อันนี้ชื่อชิ้นงานเขาวงกตค่ะนักเรียน อุปกรณ์นักเรียนก็มีกล่องกระดาษหลอดลูกแก้ว วิธีใช้งานก็เอาไปใช้เล่นใช้ฝึกสมาธิ อันนี้ครูชอบมากเลย นะคะ นักเรียนลองทำเล่นจริงๆดูก็ได้นะ น่าสนุกนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ชื่อชิ้นงานปอปลาตาโต อุปกรณ์ก็ขวดน้ำ ตาพลาสติก นักเรียนอาจจะงงตาพลาสติกเป็นยังไง นักเรียนดูในรูปข้างล่างนะคะ ก็คือ ตาปลอมๆที่เอาไว้ติดตุ๊กตานะคะ นักเรียนอาจจะใช้ พลาสติกมาระบายสีก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่มี วิธีใช้งานก็เอาไว้ตกแต่ง ที่สำคัญครูไม่ได้ให้นักเรียนลงมือทำ ชิ้นงานนะลูก ครูให้นักเรียนออกแบบ นักเรียนก็จินตนาการไปวาดรูปไป ฉันอยากได้แบบนี้แบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูเลย ทำเสร็จแล้วนักเรียนตกแต่งให้สวยงามให้ครูดูออกว่านักเรียนทำอะไรนะ อยากจะอธิบายวิธีการทำยินดีมากเลย นะคะ คงไม่ยากเกินไปนะคะ เรียนจบแล้วค่ะนักเรียน เรียนจบแล้วอย่าลืมค่ะ ตรวจทานงานก่อนจะส่งคุณครูนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน ส่งงานหลัง 11 นาฬิกา ส่งงานในลิงก์นะคะ อย่างป.3 นักเรียนก็ส่งไปให้คุณครูรุ่งทิพย์นะคะ ส่วนชั้นป.4 ส่งให้ครูนุชค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ